สวัสดีครับผม รู้ไหมครับว่าใน Resident Evil สี่ Demo ที่เพิ่งออกมาเนี่ย นอกจาก handgun shotgun เรายังสามารถปลดล็อกปืนกลได้ด้วยอีกนะฮะ นั่นก็คือปืนกล TMP ที่มาพร้อมกับอัปเกรดความแรงความจุกระสุน แล้วก็ความเร็วในการ reload เลเวลสามเลยนะครับ และถ้าเกิดเราปลดล็อกได้เนี่ย เราจะมีปืนกลไว้ใช้ตั้งแต่เริ่มเกมไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาหรือว่าโหมด Mad Chainsaw เลยนะฮะ วิธีการปลดล็อกไม่ยากเลยนะครับ ก็พอเรามาถึงหน้าหมู่บ้านประตูบานนี้นะครับ ก็ให้เราเปิดกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นทำการทิ้งของทุกอย่างที่มีให้หมดนะครับ กด discard ออกให้หมด ให้เหลือแบบตัวเปล่าๆเลยนะครับ มีดเมิดอะไรเอาออกให้หมด จากนั้นก็ให้เราเปิดประตูเข้าไปนะครับ แล้วก็วิ่งตัวเปล่าไปเลย ตามทางผมมาเลยนะครับ ก็ตรงที่เขาจุดไฟเผาเนี่ย เราก็วิ่งผ่านไปเลยครับ จะสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ย มันจะมีทางที่เปิดออก คือตรงนี้นะฮะ อ่า ประตูจะเปิดออกแล้วนะ เราก็วิ่งเข้าไป จากนั้นเราจะเห็นเป็นบ่อน้ำอยู่ ก็ให้ลงไปข้างล่างนะฮะ พอเราลงมาจะมีถังตรงนี้อยู่ก็เก็บนะครับ จะเป็นกระสุนของปืนกล แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะมีหีบอยู่นะครับ ก็เก็บเอาปืนกลได้เลย อย่าลืมเตะถังข้างๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีมีดให้เราเก็บด้วยนะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราต้องไปจบ demo อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดเราออกไปเลยเนี่ยเกมจะไม่ save ให้เรานะฮะ ก็ใช้ปืนกลเนี่ยฆ่าตัวเลื่อยได้เลยนะครับ เพราะว่าปืนกลเนี่ยมัน stun ศัตรูได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเก็บ shotgun แล้วก็ไปเก็บระเบิดนะครับ เน้นเอาระเบิดขว้างศัตรูเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราจบ demo ได้ไวขึ้นนะ เพียงแค่นี้ครับก็จะมีปืนกลไว้ใช้ในรอบต่อๆไปแล้วนะครับ เอาไว้แบบวนเล่นยิงมันๆรอเกมตัวเต็มออกกัน ถือว่าน่าแปลกใจนะครับว่าเอ้ย demo ตัวแค่นี้เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบโหมด Mad Chainsaw หรือว่าปืนกลนะครับ หรือว่าอาจจะมีอะไรอีกก็ได้ ถ้าเกิดเจออะไรเพิ่มเติมก็จะมาบอกกันนะครับ สามารถที่จะติดตามคอนเทนต์ของช่องได้นะครับ ก็จะอัปเดตกับเกมนี้ไปจนกว่าเกมจะออกนะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ